ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนของเราที่ชื่อ Jin ปลายทางในวันนี้คือหมู่บ้านสบคำอำเภอเชียงแสนค่ะ จะน่าค้นหาแค่ไหนไปเลยกันเลย
สวัสดีเจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านสบคำของเฮานะเจ้า สำหรับวันนี้ก็จะพาไปสัมผัสกับบรรยากาศชุมชน วิถีชีวิตและวัฒนธรรมพื้นบ้านริมน้ำโขง ก่อนอื่นเฮาก็ไปไหว้พระกันก่อนเนาะ องค์หลวงพ่อผาเงา เป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่อายุราว เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย ปี เป็นศิลปะแบบสุโขทัย ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพของคนเชียงแสนค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถมากราบขอพรในด้านการงาน ความก้าวหน้าและสุขภาพได้ค่ะ
เมื่อนั่งรถขึ้นไปนะคะ ด้านบนก็จะมีพระอุโบสถที่เป็นสถาปัตยกรรมล้านช้างผสมผสานล้านนาค่ะ
ล้ำค่าด้วยภาพพุทธประวัติ แกะสลักไม้สักทอง ประดิษฐานพระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง และถัดไป
สามารถมาไหว้พระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์ ภายในมีภาพเขียนฝาผนังประวัติพระนางจามเทวีค่ะ บริเวณใกล้เคียงนะคะ ยังมีจุดชมวิวสกายวอล์กที่สามารถมองเห็นวิวทั้งประเทศลาวและพม่าได้อีกด้วยค่ะ และไฮไลท์สำคัญที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเชียงแสนนะคะ คือการทำผ้าทอค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางมาชมพิพิธภัณฑ์ผ้าทอเชียงแสนค่ะ ที่นี่นะคะจะรวบรวมลวดลายผ้าทอที่มีความเป็นอัตลักษณ์ของเชียงแสนไว้ค่ะ
โดยลายผ้าดั้งเดิมมีอยู่ห้าลายคือ ลายขอพันเสา ลายเสือย่อย ลายดอกมะลิ ลายกาแล และลายไข่ปลา อีกทั้งยังมีลวดลายประยุกต์เช่น ลายน้ำไหล ลายขวางดำแดง ลายดอกผักแว่น และลายหงส์ดำค่ะ
ที่ที่เราอยู่นะตอนนี้นะคะ คือริมน้ำโขงหมู่บ้านสบคำค่ะ ซึ่งคำว่าสบคำนะคะ ได้มีที่มาจากตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำคำที่ไหลรวมบรรจบกับแม่น้ำโขง โดยคำว่าสบนะคะ หมายถึงปากในภาษาลาว ที่นี่จะมีทั้งคนไทยลาวอาศัยอยู่ร่วมกัน จึงได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมมาด้วยค่ะ ประเพณีที่น่าสนใจนะคะ ก็คือประเพณีบุญข้าวจี่ค่ะ แล้วก็ประเพณีประจำอำเภอเลยก็คือประเพณีไหลเรือไฟค่ะ
ถือว่าเป็นประเพณีเดียวของจังหวัดเชียงรายนะครับ
ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมของทุกปี โดยชาวบ้านทุกคนจะช่วยกันสร้างเรือจากไม้ไผ่ ทำเป็นรูปร่างสัตว์สิบสองราศี เรือแต่ละลำจะตกแต่งประดับด้วยไฟอย่างสวยงาม และใช้วัสดุจากธรรมชาติ เป็นประเพณีที่ชาวสบคำภูมิใจ และสืบทอดกันมาอย่างช้านาน เพื่อขอขมาแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังมีประเพณีแข่งเรือยาวที่ผู้คนมาท่องเที่ยวกันเยอะมาก ซึ่งงานจะจัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ทางวัฒนธรรมที่น่าดึงดูดใจหนูในตัวแทนของหมู่บ้านสบคำขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมสักครั้งแล้วคุณจะหลงรักที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาละเนาะ